สวัสดีค่ะ พบกับช่องฝันดีกับเลขนำโชคอีกแล้วนะคะ ความฝันศาสตร์ลี้ลับกับน้ำค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆที่ได้เจอ สอง อี พี แรกกันไปแล้ว วันนี้จะมาเป็น อี พี ที่สามค่ะ ฝันเห็นสิบสิ่งนี้ได้เจอเนื้อคู่ อี พี ที่ผ่านมาไม่ทราบว่าเพื่อนๆได้ดูกันหรือยังคะ ถ้าใครไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ท้ายคลิปของคลิปนี้ค่ะสำหรับใครที่เคยได้ดูแล้วนะคะ เราก็มาเจอกันอีกใน อี พี นี้ค่ะ อี พี ที่สาม แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงฝันเห็นสิบสิ่งนี้ จะได้พบเนื้อคู่บอกก่อนนะคะว่าช่องเราจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการทำนายความฝันสิ่งลี้ลับ การดูดวงและทางช่องนะคะไม่สนับสนุนให้ซื้อหวยออนไลน์ทุกชนิด สนับสนุนการซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะความฝันจะแม่นยำหรือไม่นั้นต้องขึ้นอยู่กับวันเวลาที่ฝัน และจะต้องไม่เกิดจากจิตฟุ้งซ่านหรือธาตุกำเริบหรืออาการป่วยไข้นะคะเพื่อนๆ ก่อนจะไปดูคำทำนายฝันก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะฝันอย่างที่หนึ่งค่ะ ฝันเห็นปลิงฝันเห็นปลิงเกาะตามร่างกายไม่ว่าจะส่วนไหนนะคะ จนตัวเองตกใจร้องให้คนช่วยมีคำทำนายฝันว่าท่านจะได้พบเนื้อคู่ที่มีครอบครัวแล้วค่ะ หรือไม่ก็จะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนต่างเพศนะคะ เลขนำโชคก็จะมี ห้าห้า ค่ะ สองแปด ห้าแปด แปดห้าห้า แปดห้าเจ็ด ห้าหกแปด ค่ะฝันอย่างที่สองนะคะ ฝันเห็นปืน ฝันว่าเห็นปืน แล้วฝันว่าได้ยิงปืน แล้วรู้สึกหวาดเสียวค่ะ คำทำนายฝัน หมายความว่าถ้าผู้หญิงที่ยังโสดจะได้พบเนื้อคู่นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายจะได้วาสนาที่ดีขึ้นค่ะ เลขนำโชค หนึ่งแปดศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์แปด แปดแปดสาม ค่ะฝันอย่างที่สามนะคะ ฝันว่าได้เล่นไพ่ ฝันว่าได้จับไพ่ ถือไพ่ในมือ มีคำทำนายฝันว่า หากเป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะได้พบเนื้อคู่ หากเป็นผู้ชาย ก็จะได้โชคลาภจากเพศตรงข้ามค่ะ เลขนำโชค หนึ่งสี่หนึ่งแปดสามแปด สามแปดห้าสามห้าหนึ่งค่ะ ฝันเห็นอย่างที่สี่นะคะ ฝันเห็นเพชรพลอยค่ะ ฝันเห็นว่าเพชรพลอยเปล่งประกายอยู่ในมือ และเห็นแสงประกายของเพชร มีคำทำนายฝันว่าหากเป็นชายฝันแบบนี้ก็จะได้พบเนื้อคู่นะคะ หรือจะได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามค่ะ เลขทำนายฝัน แปดแปด แปดเก้า สองแปดแปด สองแปดเก้า สองศูนย์เก้า ค่ะ ฝันอย่างที่ห้านะคะ ฝันว่าเห็นฟูกนอนค่ะ หรือฝันว่าได้ฟูกนอนใหม่ มีคำทำนายฝันว่าหากใครฝันเห็นอย่างนี้นะคะ จะได้พบเนื้อคู่ และจะมีโชคลาภจากเพศตรงข้ามค่ะ โชคนะคะ สี่หกสามสามสี่เก้า สี่สี่หกสามสามเก้า สองเก้าสี่ค่ะ มาถึงอย่างที่หกนะคะ ฝันเห็นมาลัยค่ะ ฝันเห็นมาลัยที่คอ แขวนที่มือนะคะ มีคำทำนายฝันว่าหากใครฝันแบบนี้จะได้พบเจอเนื้อคู่ที่อุปถัมภ์ค้ำจุนกันค่ะ เลขนำโชค ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์หก หกศูนย์หก แล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะ ฝันเห็นอย่างที่เจ็ดนะคะ ฝันเห็นมุ้งนอนค่ะ ฝันว่าได้เข้าไปนอนในมุ้งนอน มุ้งครอบ หรือฝันว่ามีคนเอาหมอนเครื่องนอน หรือมุ้งนอนมาให้นะคะ ท่านจะได้พบเนื้อคู่ที่พึงพอใจค่ะ หรือจะได้โชคลาภจากเพศตรงข้ามนะคะ เลขนำโชค หนึ่งสี่สองสี่สองหกค่ะ สองสองหก หกหนึ่งสี่ หกสองสี่นะคะ อย่างที่แปดค่ะ ฝันเห็นมาลัยแล้วนะคะ ต้องไม่พลาด ฝันเห็นมะลิค่ะ ฝันถึงดอกมะลิ หมายความว่าผู้ชายที่ยังโสดจะได้พบผู้หญิงที่เป็นกุลสตรีค่ะ ส่วนผู้หญิงที่ยังโสดก็จะได้พบชายที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ
เลขนำโชค หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง สองเก้า หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสองเก้า
ฝันอย่างที่เก้านะคะ ฝันว่าได้ลอยกระทง ฝันเห็นกระทงลอยน้ำ มีธูปเทียนประดับประดา มีความหมายว่าถ้าผู้หญิงคนใดฝันเห็นแบบนี้นะคะ หมายความว่าจะได้พบเนื้อคู่ เลขนำโชค สี่สอง สี่สี่ สองสี่สี่ สองสองสี่ สองหกสี่ค่ะ ฝันอย่างที่สิบนะคะ ฝันอย่างที่สิบ ฝันเห็นสากค่ะ สากนี่แหละค่ะ สากตำน้ำพริก สากตำข้าว ก็จะมีความหมายว่า ถ้าผู้หญิงคนไหนนะคะ ฝันเห็นสากแบบนี้ก็หมายความว่าท่านจะได้เนื้อคู่ที่อยู่ในเครื่องแบบค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจสาวๆกันหรือเปล่า สำหรับคำทำนายฝันนี้ เลขนำโชคนะคะ ศูนย์หก หนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหกศูนย์ แล้วก็ หกหนึ่งหก ค่ะ จบไปกันแล้วนะคะ สำหรับคำทำนายฝัน ฝันเห็นสิบสิ่งนี้จะได้เจอเนื้อคู่ใน อี พี สาม ส่วน อี พี ที่ผ่านมาเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ สำหรับรายละเอียดหรือว่าคลิปอื่นๆ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันค่ะ เคยฝันเห็นสิบสิ่งที่พูดมาข้างต้นกันหรือเปล่าคะ ถ้าฝันเห็นแล้วเป็นยังไงมาเล่าให้ฟัง มาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนแม่น้ำนะคะ เคยฝันว่ามีคนส่งมาลัยให้ค่ะ แต่ไม่ยอมรับสักที สงสัยเพราะอย่างนี้ก็เลยไม่เจอเนื้อคู่สักทีนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามที่ติดตามกันมาโดยตลอด และพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ